คอยไปแล้วเมียไม่อยู่
ถ้าเมียเขาอยู่
อย่าไป
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
แยะก่อนนะคะ แต่อย่าไปบ้านนายกเวลามัน
ค่ะ
ทางนู้นไปตามไป
ค่ะลาก่อนนะคะ
เบิกก็กะจี <laughs> เอาไปแต่ก็เหมือนประมาณก็จีเขา ไอ้ไรไอ้ตรง เจ้าเบลออยู่ <laughs> เฮ้ยตายไปดิเกียร์ตายกูไม่ไล่เจยวันนี้วันวาเลนไทน์ ปันเปลือมาเรื่องกันนอกจากปลาเมกันจะน่าจะไม่นึกถึงเคยนี่กูสาบานแกแต่ถ้าว่าเกิดอะไรกับปลาเมกันจะน่าถ้ากูไม่ยอมตายแต่ว่าว่าเลยไม่ต้องเหยียกไว้น้องต้องเหยียกว่าไอ้มาท้องกันเลยกัน เอ๊ะกูทำจริงๆปุ่นแกตายเป็น ส่งเจ้าบ่าวนี่ก็ตัดรันเนย ไอ้ไรส่งผมส่งเจ้าบ่าวเนี่ย อีก็ตัดกันเหล็กรุ่นลงบนหนู รุ่นนี้ไม่รู้ก็ตัดน้อยอ่ะเฮ้ถ้าเราแต่งงานนี่เราพิมพ์การ์ดเราบอกปาก โต้ก็ได้กันเองโทษนะ แล้วเมื่อหัวนี่เราสั่งเป็นตัวหรือว่าเราสั่ง เป็นเนื้อมาปังพอน สั่งเป็นตัววะ ยังไม่เลยแต่ว่าตัวเหนียวเป็นตัว ขาดทุนไตอุ้ม ขาดทุนปลือเราสั่งมาเป็นตัวก็จริงแต่ในงานไม่ได้จริง ไปอยู่ในเม็ดนี่ก็อยู่บ้านไตพี่ ตีนมันบงส้มมันหัว ลิงมันอยู่นูปืนปันนี่วะเราสั่งเป็นเนื้อมาวะ ปันนี่วะกูว่าต้องให้ได้ปลาก่อนวะตัวตั้งน้ำแข็ง โอ้ให้ได้ปลาก่อนเนาะ ได้แต่มึงเชื่อกูไอ้ปุ่นเกมถ้าว่าใครลวงเกินปลาแม่กันจะนะถ้ากูไม่ เสียบกับกลิ่นนี้เลยไม่ต้องเหยียกวันน้องทอง กูก็เชื่อมึงสักที เวลานั้นนนทปากไหลรืด ไอ้ยักษ์ซาใช่ไหม เดินทางมาพบคนยังสนใจฮะแหม่เลยไอ้ตองไอ้ตอง ไอ้ตอง ไอ้โหลกจัด ดอนมาจริงมาเชื่อดีแต่จริงมากกี่ปึ้งดอก มึงเล่งไปโกนมึงเล่งไปโกนเนี่ยกูหลับกริด ฮัลโหลไอ้ตอง มานี่ใจเหรอ ไปยศจ้องคนนี่ แต่กูหลับกริดตั้งเดียวกันกูมาหินอยู่บ้านนายกดิ ไอ้โอ้ยบ้านตี มีเดือนละไม่ก้มเราก็ไม่ใช่ก้องหน้าเพียงละไม่ออกดิ ไอ้ตองนึกมึงยุ่งโกถ่ายเลยปะโถไอ้มึงคือใครใครคือมึงมึงคือใครใจไม่บอก ปะโถกูถามมึงคือใครใจไม่แรงหรอกใครเรา ใจที่ไม่แรงปะโถปะโถไอ้ปะโถปะโถใจที่ไม่แรงใจที่ไม่บอกกูถามว่ามึงคือใครเขาตามว่ามึงคือใครใจที่ไม่แรง กูบอกมึงตรงกูนี่คือยักษ์หายักษ์เดียวยักษ์เดียวเลวไว้กันยักษ์เดียวยักษ์ไปลงตาเนยตอนเดียวจะเจ้ามือกินเตี้ยกันกูจะกินมึงหากินจะแล้วกินจะแล้วพอเจ้าแม่เจ้า มึงบอกกูเดี๋ยวนี้มึงคือใครนี่เจอกัน เจอแยกแยกแยกฮัลโหลฮัลโหลเชื่ออะไรเจอไหนอะไรเราเจออะไรแต่กูก็ได้เรียนปะโถยมึงปัด ไอ้ตองกูหลับที่จุกคนเสือหลับที่จุกคนฮัลโหลพอเจ้าแม่เจ้า ยิ่งมองดูก็ยิ่ง และหรืออยากรู้จักไอ้จอมยักษ์ ตะโกนว่าแหละมึงอย่าไปไหน หรือเราเดินล่องทาง มาแก้ที่ว่าประเทศใด มันคือสัตว์อะไร อ๋อต้องใช่จริง ยกอย่างตะโกนได้แล้วว่ามึงอย่าหนีที่ว่า อสุรีไม่กลัวภัย ออบล้อหัวใจสิง แก้วทองซอกรานี่พากันวิ่งเร็วทองเร็วเร็ว แล้วแก้วทองซอกราบันพากันวิ่ง อ๋อถ้าแน่จริงมึงอย่าเข้ามานายยักษ์หยุดนะหยุดนะหยุดนะหยุดตรงนั้นหยุดตรงนั้นทั้งมึงแน่จริงมึงหยุดตรงนั้นอย่าเข้ามาถ้ามึงแน่อย่าไม่แน่นะไม่แน่นะอย่าเข้ามานะ ถ้ามึงเข้ามาไม่แน่นะไม่แน่นะ ถ้ามึงแน่จริงอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ถ้ามึงโลกคนนะถ้ามึงไม่ใช่โลกรัฐอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าหยุดตรงนั้น เร็วกริดนี้ไม่ย้อนแทงเคยกริดนี้ไม่ย้อนเชี่ยวพิมพ์นั่งเคยแต่วันนี้ไม่แน่อาจจะไม่แทงเราก็ได้ปวดโจไอ้ต้องใจยอม แล้วนนทบักเราลุยเลยแหละนี่ตุกไกลตั้งซ่อง ตาก้อนกองแนวในปลายปลึกสีใช่ไหม ครั้นมาพบกาญจนาและหรือยอดนารี ครั้นมาพบกาญจนายอดเทวีอนารีตกใจกลัวจนตัวอ่อนเมื่องั้นเยียก นางตะลึง ตายแล้วลูก ปะโถ <laughs> แล้วเมื่องั้นอยากนางตะลึง ใจปลังปลึงอยากตามลานิทันไปน้อย ตายแล้วลูกนี่เขาเป็นอะไรเขาเป็นสัตว์อะไรนะเนี่ยไม่ทราบครับพระยากเด็ดแม่สงสัยเหลือเกินไม่เคยเห็นเคยพบครับ นี่นางเนี่ยเป็นใครมาจากไหน บอกผมมาจากศรีรัตนาเลยครับกูถามแม่นางเขานอนกูไม่ได้ถามมึงแต่ว่าในฐานะที่เรามาด้วยกันครับ กูถามมึง ไอ้สัตว์กูไม่ได้ถามมึงกูถามเขานอน เห็นที่จะพูดดีกับเขาไม่ได้เลยครับเด็ดเมย์ครับอย่างไรแต่กับเด็ดเมย์ระวังตัวไว้ก่อนกันเลยกัน กูถามว่า นางน่ะเป็นใคร อันนี้บอกเลยว่าพระเมกาญจนาเป็นแม่ของข้าพเจ้าโยศรีรัชนาเลยกูไม่ได้ถามมึง กูถามนางคนโน้น
คืออย่างนี้ค่ะฉันชื่อว่ากาญจนาเป็นพระชายาแห่งพระเจ้ากรุงโพธิสารแห่งศรีสัชนาลัย
และทำไมนางต้องเดินป่า
เพราะเนื่องจากว่าลูกตาหน้าตาเนี่ยอัปลักษณ์ ประชาชนชาวเมืองรังเกียจเกลียดลูกดิฉันดิฉันก็เลยมาด้วยลูกในฐานะที่เขาขับไล่ลูกออกจากบ้านเมือง
โอ้เธอเป็นพระราชินีที่ไร้กษัตริย์แต่เราก็รักเป็นกษัตริย์ที่ไร้พระราชินีมันก็สมเหมาะนะเนี่ยฮะ เราบอกให้รู้เราคือ จอมยักษ์ดนตภักดิ์นะแห่งเริกศิลา ที่เดินทางมาวันนี้ก็เพื่อต้องการที่จะหาพระชายาเมื่อมาเจอพระนางอย่างนี้ก็เรียกว่ามัน โอกาสดีเลยทีเดียว
เด็ดแม่เห็นที่เราพูดกับดีมันไม่ได้ครับมันไม่รู้ฟังภาษาพวกเราเด็ดแม่นี้ไปเด็ดครับ ระวังตัวลูก
ไม่เป็นไรครับลูกยอมตายเพราะแม่ครับ
ระวังตัวลูก
ปะโถเอ้ยมึงจะไหนนี่กับกูมึงส่งแม่ของมึงมาให้กู
ไม่มีทางนะ
เมื่อเราพูดดีกันไม่ได้ก็เราเป็นศัตรูกันไปซะเลย แล้วไปแดงดินจัดนอกกับแปนที่นอกตรงหน้า มึงอย่ามา ทำตัวอะไรหรือมันหัวไฟ ไอ้พวกมาราอุปมามันย่างกับสัตว์นี่วะเฮ้ย จะสร้างประวัติได้ดีแหละหรือมึงอย่ามาอีก ใจเป็นสัตว์จงงาสัตว์มาแข่งกายจนหัวควายมามูตันน่าเป็นคู่คลองปะโถมึง และเม่นแซบสองกับปลอกมันนอกเกียก เสโทเปียกชื่นเชี่ยที่รักแร่ร้องปะโถ เมื่อหนังเปลนนอรากาถึงแม่มาก็ไม่มอง จะไม่ปองดอกควาสิว่ามึงอย่านึก หน่วยตากันลุ่นเกี้ยวปากออกมันออกปาก กูไม่อยากงองหน้ามึงและโลกไอ้มาทึกโถ่เอ้ย เห็นผู้หญิงก็ไม่ได้เลยใจมึงคือมึงอย่านึกว่าจะได้ เลยไอ้ยักษ์ มานั่งนิ่งกว่างซานมาออกว่านก็มาซับดิแวบ มันน่าจะจับข้าวเน่าซ้อและตอบไม่คอฮัก ยิงกลึงกอดโกรธาสิวัดนักหน้านัก เฮ้อจะลมซ้อมพักแต่ถึงอยากก็ไม่เช็ด แล้วกูจับลักให้อยากให้สิว่าเอาใจจุกหู ทำจูลูปีปากอะไรหรือปูตางตั้ง ช่วยได้กระบองกูจะตีสิไว้ไหววัง ช่วยกระบองตีได้ไหวว่างใจยัดสิ้นนี่ก็คัง ปะโถเอ้ย ตีพลาดไปขวาดกองขี้ควาย ค่อยมาลำควายตรงนี้ มันที่นั่นมัน ขี้วัวเข้าตาเลยขี้ควายเข้าตาเลยทีเนี้ยบ้าขี้ควายบ้าขี้ควายปะโถเอ้ยพูดแก้ว เนียบกันเนียบ จ้องแต่ว่ามึงระวังตัวเว้อ มึงนั่งไอ้เน่งอันนี้เลยกูจะแสดงฤทธิ์เจ้าบ่าวเห็น ขี้ควายเข้าตาเลยขี้ควายเข้าตาเลยเหมือนอย่างงูไร่บ้านกับขี้ควายเข้าตานี่เหี่ยวใส่ตัวเดียวบ้า บ้าตึงลงใจงูไร่ปานเดี๋ยวนี้มันอยาก ถือพระบาทรองตาบาทไว้อยากโอ้จริงบอดที่จึงเร็ว ร้อยบอดที่แลดนายกเวก ถือพระบาทรองตาบาทไว้อยาก งอหังหนักมึงรู้จักกูหน่อยสิไว้ดอยสัก ชักกริดจ้องหน้าและยืนท่าอยาก โอ้ชาได้พ้นชีวิตนี้วันนี้ ชักกริดจ้องหน้าและยืนท่าอยาก โอ้หังหนักตัวมึงสิว่าต้องถึงตาย ชักกริดมาตื้อและรือยืนจ้องหน้า วัดกลาอปลีและมึงอย่านี่นะ ชักกริดจ้องหน้ามาท่าทายจ้องให้พูนแก้วเข้าไปแทงหอมตายยาย ปะโถเอ้ยมึง ไอ้ใจยาสิทธิ์มัตตาและหรือติจะสู้ ต้องลองดูดีกว่าและหรือตำลาเฉย สู้ไม่ได้แกมันตายไปเสียเลยอย่านิ่งใจอยู่ทำไม เราก็หัวใจใช่ ความกลัวการจะนา ความกลัวการจะนาและนางก็พากายนี้ ก้าวในที่แนวปลายและด้วยใจนางให้ ด้วยความโกรธนนทภาคจอมหลักไรและข้าวลุยลายโรมรันระนันดัง ป้าโถเอ้ย มึงจะต้องตายด้วยมือกูฮะ เร็วลูกระวังตัว เด็ดแม่นี้ไปเลยครับเด็ดแม่นี้ไปเลยครับ พ่อเจ้าแม่เจ้าช่วยกันพ่อเจ้าแม่ ช่วยกันเล็กช่วยกัน พี่น้องชาวบ้านทั้งหลาย พี่น้องชาวบ้านทั้งหลาย นี่เป็นการประกาศจากที่ทำการนายกเวกนายกเวก ที่ทำการนายกเวกด้วยความเป็นห่วงพี่มง เวลานี้อยากกำลังบุก นายกเวกบอกว่าพี่น้องที่อยู่ท่าออกให้เก็บข้าวของมีค่าเสียไปและยายมาอยู่ท่าตก มาเรเม็ดอยากบุกเลยพี่น้องเออ นายกสั่งให้พี่น้องย้ายจากท่าออกมาอยู่ท่าตก
พี่น้องที่อยู่ท่าตก นี่เป็นการประกาศจากที่ทำการผู้ใหญ่บ้านสมไม้ อยากกำลังบุก ผู้ใหญ่บ้านสมไม้บอกว่าพี่น้องที่อยู่ท่าตกแกกับข้าวของมีค่าเสียไปได้ย้ายมาอยู่ท่าออกเสีย มาเสียเม็ดในบ้านว่าแต่อยู่ท่าตกย้ายมาอยู่ท่าออก พี่น้องที่อยู่ท่าออกนายกบอกให้ย้ายมาอยู่ท่าตก
ประกาศปันนี้เลยโยในกันละที่หันลงบอกว่า ใครอยู่บ้างช่วยด้วย
<laughs> จะร้องให้ใครจะช่วย ไม่มีใครที่จะช่วยได้เพราะเรามันเป็นผู้ชนะ10 ทิศ ผู้ชนะ10 ทิศจริง แต่วันนี้มันต้องแพ้ทิศที่ 11ผู้ชนะ10 ทิศมันต้องซีกับกริดกู
ช่วยด้วยใครอยู่บ้าง ช่วยด้วย
ฮะ
โธ่ใครอยู่บ้าง
จะไปไหน เร็วไปจากการเด็ดแม่เร็วไปจากการเด็ดแม่เร็วไปจาก
อยู่ด้วยช่วยด้วยใครอยู่บ้างช่วยด้วย
เลยรวบรัดมัดได้นี่
ใครก็นาง ไงไหลหรือกาญจนา หลังจากรวบรัดมัดได้ในกาญจนามาราลากแรกที่ว่าไงแปลกใจ รูปร่างของนางและสำอางศาสตร์ ยิ่งประหลาด เมื่อแนบสันนิสิว่าปิดสมัย ผิวของนางแข็งกระด้างนี่อย่างไร ในกาญจนาเจ้าจงปาที่
อ้าวนาง <laughs> อย่าตกใจอย่าตกใจเราไม่ทำอะไรเจ้าพระแม่กาญจนาเรานำไปครั้งนี้เพราะด้วยความรัก <laughs> เพราะเรารักพระแม่กาญจนา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอย่าค่ะอย่าค่ะอย่าค่ะ อย่าค่ะอ้าวทำไมเสียงพระนางเป็นอย่างนี้
น้องตกใจครับ
เมื่อกี้เนี่ยเนื้อนางนะ นิ่มนวลแต่ตอนนี้ทำไมถึงแข็งกระด้างอย่างนี้
น้องตกใจอย่าอย่าหยำอย่าหยำอย่าหยำ อย่าค่ะอย่าค่ะอย่าค่ะอย่าอย่า
ในขอดูหน้าหน่อยพระนางกาญจนาสุธิรักของพี่
อย่าอย่าค่ะอย่าเหลค่ะอย่าเหลอย่าเหล ฉันตกใจ
ต้องเสียใจด้วย ที่ไม่ได้นำลูกนางมานะ ที่นำนางไปเพียงคนเดียว
ไม่เป็นไรพามาทำไรนะล้าล้าเปล่าเปล่า
ในดูหน้าหน่อย
อย่าค่ะอย่าค่ะอย่าค่ะ
โอ้ปะโถเอ้ยไอ้แล้ว
ร้องมากๆขี้ปึง เรือใจไม่จักมากนิด ใจไม่จักมากนิด เบื่อ ไหนอยากกินไม่จักกูขายอยู่แล้วขายไอ้ลูกฉันในพระเมกันจะนะไม่รู้อยากตามไปทานโน้นเร็วเร็วไอ้ตองเร็ว ระวังตัวระวังตัวระวังตัว อ๋อจะไปไหน <laughs> มึงส่งแม่เขามาเดี๋ยวนี้ ไม่มีทางที่เราจะส่ง เพราะแม่ ของเรากับท่าน มันคนละชาติเผ่าพันธุ์ เรายอมตาย ดีกว่าให้แม่เป็น พระชายาของท่านปะโถเอ้ยมึงฮะ ฮะ กูบอกให้ส่งแม่ของมึง มึงได้ยินหรือเปล่ามึงอยากตายหรือเปล่าฮะ ไม่มีทางที่เราจะส่ง มึงไม่ส่งแม่มึงไงกู มึงอย่าอยู่ในโลกนี้เลย ถึงแม้เราไม่มีชีวิตอยู่แต่ค่อยแม่ก็เราปลอดภัยปะโถเอ้ยมึง ปะโถ ตายแล้วลูกแม่ช่วยด้วย ช่วยด้วย <laughs> แล้วรวมรัดมัดได้แหละหรือกาญจนา แล้วก็ได้นางปลางแอบไปแนบอกนางตกใจชีวาและที่แทบขาดบง ส่งเสียงร้องกองปาด กองดังและที่ตั้งป่าดงช่วยด้วยช่วยด้วย อยากผ่าตรองไม้มุงแต่เอากรุงไกล ไม่ให้ถึง ซึ่งแรและเรือนายจัก ต้องซ้ำซักมันคงสิว่าจะส่งไร จะปลำนางกลางดินกลัวจะบลดินใจ ช่วยด้วยช่วยด้วย จะเสื่อมศักดิ์ศรีเส้นโอ้เจ้าแผ่นดิน ละอายสัตว์บัดซีสิวะที่ป้าชัด เรากระสัตว์ที่ยิ่งใหญ่สิวะใจใจ ยาที่นึงมาถึงนาธานินอ้อยจอบมันมินเดินตรง ไงเหลือแก้ววังวัง โอ้แก้ววังวังจอมมันมินเดิ
ดลง ไงแล้วแก้ววังวาง ถึงแม้ว่าไม่มีความมั่นใจ ที่พ่อจะไปมีเมียใหม่ เลื่อมวิไลและจักกรด ก็วางแผนไม่เป็นอย่างดีครับพี่น้องครับ ว่าไม่ยอมให้พ่อของมัน ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่เจ้านนทพานครับพี่น้องครับ มันยังไงก็คอยตามพ่อของมัน มันกำลังรอพ่อของมันกลับมา เวลานั้น นันทการจักกลด เวลานั้นจัก นันทการในลูกรัก กับจักกลดน้องครองสถาน เลื่อมีไรน้องสาวนี่ต้องราวรานพอไปนานก็ให้ พอยังไม่กลับมา พอไปปลื้มลืมลูกพี่นานที่อยู่หลัง กว้าวแต่นางคิดถึงและด้วยกันหนึ่งฮะ เวลานั้นนนทพานและที่กาก้าวมา การจะนาตัวสั้นตั้งตัวปลอกกลัวมันอ้อเอ็นดูด้วยช่วยเถิด ไอ้เจ้าลูกแก้ว
ช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วยหาแม่ ช่วยแม่ด้วยเจ้าทั้งสามช่วยแม่ด้วย
เงินดูด้วยช่วยท่านจะลูกไงโอท่านไอ้ทำได้ โอพอจะไม่สงสาร บอกงั้นแม่น้องนุชและรูปบุตรีมานโปรดสงสารแม่ด้วย ลูกนะช่วยเห็นใจ
ช่วยแม่ด้วยเถอะลูกช่วยแม่ด้วยเจ้าทั้งสามมาช่วยแม่ด้วยแม่ไม่ต้องกลัวค่ะ แม่เป็นใครมาจากไหนคืออย่างนี้ลูกแม่ชื่อกาญจนา อยู่ศรีสัชนาลัย แม่ของพ่อของเจ้านำแม่มาแต่ลูกของแม่เนี่ยพ่อของเจ้าฟางลงทะเลไป ไม่เป็นไรหรอกแม่พ่อนะพูดง่ายจะตาย
เอาแต่ลูกยังไงก็ ปลอบใจแม่เขาหน่อยพ่อขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
แม่ไม่ต้องกลัวเราได้วางแผนเป็นที่เรียบร้อย เรื่องนี้เนี่ยรู้แล้วอะไรจะเกิดขึ้นโธ่ จะวางแผนยังไงลูก
ก็วางแผนจะแต่งงานระหว่างแม่กับพ่อของเรา มึงหยุด มึงหยุดเดี๋ยวกูตบรถยวกเดี๋ยวมึงหยุด คำร้องคำตบคำร้องคำตบกูบอกเดี๋ยวแยก ยังพี่น้องคนหนึ่งขวางจัง ไอ้นูก็ผ้ารากไม่รอด เอาเถอะแม่ไม่ต้องกลัว เอาเถอะนะ ทีนี้เราจะประชุมกันนะคนที่ไม่มีสิทธิ์ห้ามยุ่งออกจากห้องประชุม แต่กูอีกครั้ง ถ้าไม่ออกจากห้องนี้กูตบ กูบอกพอ บอกพอก็กูตบ กูไม่ไปกูพี่มึงพี่ก็กูตบ ถ้าไม่ไปหนึ่ง สอง ก็กูไปเสียแล้ว ไม่เป็นไม่ต้องกลัว ลูกได้วางแผนไปเรียบร้อยว่าพ่อเนี่ยจะต้องจุดคบเพลิงมาเผาบ้านเมืองเราอย่างแน่นอน ลูกของแม่
ลูกของแม่น่ะมีเคราะห์มีกรรมหน้าตาอัปลักษณ์ต้องจรจัดพลัดพรากจากบ้านเมืองก็เพราะหน้าตาของชัยสิทธิ์ลูกของแม่นี่แหละแต่เวลานี้เนี่ย ลูกของแม่น่ะพลัดพรากจากแม่โธ่เจ้าทั้งสองเราจงช่วยแม่ด้วยไม่เป็นไรค่ะแม่เรื่องนี้เนี่ยน้อง น้องจัดการนะ พี่ตามแผนที่พี่ วางแผนเอาไว้โอ้เจ้าคงจะหลงท้องเกิดเจ้าจริงใจกับแม่หรือเปล่าลูกทั้งสองจริงใจกับแม่ค่ะ พี่กรด นะยังไงฉันก็ตามแผน แม่พักผ่อนนะไม่เป็นไรเราสองคนจะช่วยแม่ขอบใจเจ้ามาก ขอบใจเจ้ามาก
เอาพาแม่ไปพักผ่อนน้องเรื่องไม่ไรหน้าที่ของพี่นะ พี่จะทำไปตาม ที่จะปฏิรูป ประกาศเคอร์ฟิวนะ ใครเดินขบวนตายนะ นี่มันกฎทหารกฎอัยการศึก <laughs> แน่นอนที่สุดนะ เมื่อเราประกาศกฎอัยการศึกเราจะทำอะไรก็ได้ ว่าไงไอ้กรด พระแม่กาญจนาว่าไงบ้างโธ่พ่อ แม่กาญจนานะรักพ่อจะตาย เมื่อกี้เนี่ยไปพบแม่กาญจนาแม่กาญจนาบอกว่ารักพ่อนะรักตั้งแต่เห็นหน้าครั้งแรกนะ แต่พ่ออย่าลืมว่าชาวมนุษย์เขาอ่อนโยนนะเขาอ่อนหวานยังไงก็พ่อต้องใจเย็นๆไปก่อน รอไปก่อน ให้กูรอนานเท่าไหร่ก็ประมาณ12 ปีเฮ้ย กูทนไม่ไหวเนี่ยทนไม่ไหวก็ไปเหี่ยวซะแล้ว ไอ้ไรปัญหาแถวนี้แกไม่ได้เดี๋ยวรอ พ่ออย่าลืมว่าเวลานี้นะพระแม่กาญจนารักกับพ่อแต่ว่าปลือๆมาหรือเถอะกะอย่าไปทางโน้นนะถ้าไปทางโน้นนะผมขึงเชือกไว้แล้ว ใครเข้ามาในเส้นเชือกกันตอนเดียวแน่นอนนี่มันกฎอัยการศึก ถ้าใครเข้าไป ผมไม่รับรองความปลอดภัยตามใจมัน <laughs> ว่าไงนนทพันธ์ไอ้กรดมันโกหกโมเมพ่อ พระแม่กาญจนาน่ะยังไงจะก็ มันบอกว่าประกาศกฎอัยการศึกเขตหวงห้ามอย่าให้ใครเข้าไป ดูสิพ่อผมเป็นพี่มัน ดูสิว่าผมจะล่วงล้ำไปในเขตของมันได้หรือเปล่าถ้าผมล่วงล้ำไม่ได้แล้วผมจะเป็นพี่มันยังไงใช่ไหมพ่อ ถูกไหมพ่อ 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 ทีนี้เนี่ยบ้านเมืองนี้ต่อไปเนี่ยผมเป็นพี่ใหญ่ ผมเป็นลูกผู้พี่ยังไงเนี่ยก็ผมต้องครองบ้านเมืองถ้าผมกลัวน้องแล้วผมจะครองประเทศชาติได้ยังไงถูกไหมพ่อถูกไหมพ่อถูกไหมพ่อถูกไหมว่า เอาเถอะพ่อวันนี้ผมจะ ท้าพิสูจน์นะลองดูดูสิว่าไอ้กรดมันจะกล้าขนาดไหนพอรอกันเลยกันผมจะบุกไปที่เดินที่พระแม่กาญจนาที่มันขึงเชือกเอาไว้ดูสิว่ามันจะทำอะไรผมบ้างพ่อรอก็เล็กกันใช่ไหมพ่อถูกไหมพ่อใช่ไหมพ่อ ครับ รอสักครู่พ่อ ประตูเอ้ยได้มาก็แดกไม่ได้